ครับก็ขอสวัสดี FC พี่ๆน้องๆ ทุกท่านทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดูปัญหา หลังจากที่ตัดยูคาเสร็จเนาะ ตัดโดยเฉพาะตัดตอแรก แล้วเราก็จะเอาหน่อตอสอง สิ่งที่เกษตรกร อาจจะคาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็เป็นความเสียหาย ที่จะเกิดแก่สวนยูคาเราเนาะทุกท่าน ท่านจะเห็นสภาพนะครับ ว่าหน่อเขาเกิดแล้ว แต่ที่เกษตรกรคาดไม่ถึงนะครับ ก็คือเวลาตัดเสร็จอะ พวกใบยูคาเนี่ย พวกกิ่งก้านทั้งหลายอะมันจะทับตอไว้ จะทับตอยูคาไว้ มันจะทำให้ยูคาเราไม่เกิดนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝน เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ พวกเขาไปไกลแล้ว อันนี้รู้สึกว่ามันจะ เกือบจะไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมนี่คือใบผมลื้อออกนะครับ ผมลื้อออกเพื่อให้ดูเพื่อให้เห็นนะครับ ถ้าใบปกหนาๆนะใบยูคาที่เขากบตอไว้หนาๆเขาจะไม่เกิดนะครับ ดูเชื้อรามันจะขึ้นนะครับ บางคนถ้าช่างสังเกต ชาวสวนยูคาช่างสังเกตก็จะอาจจะ เข้าใจ นะเชื้อรามันจะขึ้นพอฝนตกมาหน่อยดีตาย เขาจะเน่าเชื้อราเข้าทำลายเน่านะครับ จะทำให้เรา เสียหาย ก็คือ ยูคาเราก็จะ เป็นฟันหลอไป นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีก ตรงไหนที่ใบไม่ปกนะครับใบยูคาไม่ปกมันก็ขึ้นแบบเนี้ย นะครับผม ไม้ตอสองตอสามนี่แหละคือกำไรที่เราจะได้ แบบเนื้อแบบเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เดี๋ยวผมหาก่อน เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย พอใบปกมันจะไม่ขึ้น เห็นไหมเชื้อรามันจะขึ้นทำลาย เพราะเวลาหน่อขึ้นเขาจะขึ้นรอบๆนะครับ หน่อยูคาที่เขาจะขึ้นต่อสองต่อสาม ถ้าแบบนี้ตายนะครับเตรียมหาพันธุ์มาซ่อมเลย นะครับ ปลูกติดดินมากก็ไม่ดีตัดติดดินมากก็ไม่ดีนะครับผม ตัดตอยูคาเนี่ยให้มันโผล่เหนือดินสักนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้คือผู้รับเหมาเขาตัด กลัวขาดทุนตัดจำเลยนะครับ เนี่ยพอดินเขากบพวกนี้มันจะไปขึ้น บางตอนะครับบางตอ ดูตอที่มันขึ้น เดี๋ยวผมจะพามาดูตอที่มันงอก ตอที่มันงอกเขาจะสูงนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่เป็นความรู้นะครับ เก็บไว้เป็นความรู้เกษตรกร ทำสวนยูคาเนาะ เนี่ยถ้าตัดเหนือดินสักนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ย หน่อเขาจะขึ้นดี นะครับผม ถ้าตัดติดดินจิ๊บเลยเนี่ยไม่ค่อยดีหรอก ถามว่าเกิดไหมก็เกิด แต่อาจจะเกิดไม่ดีเกิดไม่หมดอย่างเงี้ยทุกท่าน แล้วก็แชร์ประสบการณ์เนาะ แชร์ประสบการณ์กัน เดี๋ยวผมจะพามาดูอีก นะ ตอที่มันไม่ขึ้นเนี่ยเขาจะโดนเชื้อราทำลายเพราะอะไรเพราะดินมันกบ ดินมันเป็นปิดตรงขอบเนี่ยเห็นไหมเขียวๆเนี่ยเชื้อรานะครับผม อย่างเงี้ยตาย เดี๋ยวมาดูอีก ดูได้หลายจุด เห็นไหม ถ้าใบมันปกมันจะไม่ค่อยขึ้น โดยเฉพาะหน้าฝนทุกท่าน ยังไงก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้การแก้ปัญหาก็คือผมจะเอาถ้าเป็นผมผมจะเอาคนงานเนี่ย มาดึงพวกนี้ออก ดึงให้ตอมันโผล่เห็นไหม เชื้อราเขาจะทำลายเห็นไหม ทุกท่าน ไม่ใช่ว่าผมพูดไปเรื่อยนะนี่มันเป็น เห็นเลยพูดกันแบบเป็นเห็น ขึ้นก็ขึ้นไม่ดีนะครับไม่สมบูรณ์ เห็นไหมเชื้อรามันจะขึ้นกบต่อเนี่ยดินมันปก แล้วก็ใบมาปกอีกรอบหนึ่ง ไม่ดี นะครับ เนี่ยเห็นไหมเชื้อราทำลาย ทุกท่าน เนี่ย เป็นการ คือตัดแล้วตัดเลยไม่ได้มาดูแลมันเกษตรกร มันเป็นผลเสีย ต่อ2ต่อ3นี่แหละเราจะได้ตังค์ เยอะ อันนี้ไม่รู้ เห็นไหมใบปกพอใบปกปุ๊บมันจะเกิดเชื้อราขึ้น อย่างเงี้ย เกษตรกร โอ้เสียหายเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ นี่ใบมันปก ตอมันอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมหาดูตอก่อน ไม่รู้ไม้มันตายหรือเปล่าหรือไง โอ้ตรงนี้ไม้ตายไม่ขึ้น แต่ถ้าดินมันกบมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกท่าน อย่าไปตัดติดดินมาก พอตัดติดดินมากเขาเนี่ยดินมันไปปกบ้าง นะ เชื้อรามันขึ้นทำลายตอไม่ขึ้นนะครับ ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวพามาดูจุดนี้มีตอไหม เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมใบมันปก เนี่ยใบปก เสียหายครับ เราต้องลากออกนะครับหลังจากที่ตัด ลากออกเฉยๆไม่ต้องไปเผาทุกท่าน เผาก็ไม่ดี เนี่ยมันกบหญ้าไว้ หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นทุกท่าน นะ โอ้เสียหายเยอะ หน่อเสียหายเยอะ ไหนจะรถเหยียบไม่เกิดบ้าง ต่อสองต่อสามนี่แหละเราจะ ได้ตังค์ใช้เยอะ นะรถเหยียบก็ไปขึ้นละ เนี่ยพอดินกบฝั่งนี้ไม่ขึ้นละขึ้นฝั่งเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ขึ้นแล้ว ตัดต่ำมากก็ไม่ดีทุกท่าน เกษตรกร เป็นปัญหาที่เราก็ต้องแก้ไป เป็นการคาดไม่ถึงของเกษตรกรด้วยนะครับ เนี่ยเชื้อรากินเห็นไหม เชื้อรากิน กินเพราะอะไรเพราะว่าดินมันไปปกขอบมัน เนี่ยหน่อเขาจะเกิดตรงขอบแบบเนี้ย นี่ไม่เกิดแล้วเดี๋ยว เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เกิด เกิดหน่อเดียว เสียหายครับ อย่าให้ใบปกหน่อปกตอมัน ต้องดึงออกนะครับ เวลาตัดเสร็จ ดึงตามตูดเลยยิ่งดีให้ใบแห้งๆแล้วก็ดึงออกดึงออก ให้ตอมันโดนแดด นะครับ แปลงนี้ผมเคยลงคลิปไปที่ว่า ไร่ละ 17,500 ขอบคุณครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ มีข่าวสารอะไรเราก็จะได้แจ้งเตือนกันขอบคุณครับผม